สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆเดินทางมาขอแนวทางฮานอยกับพ่อเซียนกลางดงค่ะพี่น้องคะสงสัยฝนสิตก ครึ้มบ่มีแดดเลยพี่น้องมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้ก็ พ่อเซียนเพิ่นก็อยู่หน้าเพิ่นหมองเก่าแล้วพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกับเข่าหกสองสองหกเนาะค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ เขาน้อยหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดตามโชคมานกะทางช่องก็ขอแสดงความดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเขามาใหม่เพิ่งเขามาเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกเขามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาให้ทางช่องแหม่มพาโชคนำเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะเอาจังไดกามาตามแอดไปถามไทยพ่อเซียนกลางดงน้ำกันว่ามื้อนี้ พ่อเซียนเพิ่นสิได้แนวทางฮานอยฝากตอนเฮาตัวใดพี่น้องคะตามแอดมาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชคแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงพ่อเซียนให้มาสองหกมันออกหกสองน้อยพิเศษลางพ่อเซียนเมื่อวานเขาน้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ค่ะนี่ค่ะพี่น้องดินเอเก้าเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
ครับครับ
พ่อเซียนเพิ่นให้สองหกมันออกหกสองพิเศษล่างพี่น้องพี่น้องค่ะ เขาน้อยหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเมื่อวานนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ยังดีเนาะได้พอได้ทุนได้ นั่นเนาะได้ต่อสู้ไปอีก
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆคือฝนสิตกนั่นล่ะ
ฝนสิตกนะพ่อเซียนขาวๆ
พี่น้องเอ้ย ตอนมันก็ ค่ำแล้วนิดหน่อยแล้วครับ
ค่ะเลี้ยวไปฟังฟังหนองคายแหล่เป็นสีแหล่ๆมาแล้วมืดนะมาแล้วค่ะ
มันใส่ต้นมะเขือพอเทียนล่ะมีแรงแล้ว
ค่ะ
สิบ่ได้รดแน่มื้อแลง
ค่ะ เอาล้อมด่างเขียวๆทั้งหลังนี่พ่อเซียนเฮ็ดหยังนี่
อ๋อพอเทียนสิ ปลูกผักปลูกหญ้าอีกครับมันที่ดินว่างเปล่านะก็
โอ้
เอาน้ำอยู่หลังบ้านนี่แหละต่อก๊อกมามาปลูกผักอีกครับพอได้อยู่ได้กินนะ
อืม พ่อเซียนล้อมด่างเขียวๆหมู่บ้านนี่
ครับ
เราเฮ็ดหมู่บ้านนี่ก็มื้อเช้านี่ว่าซั่นพี่น้องขุดแปลงสิปลูกผัก
เทียนเมียว่าสิบ่อยากออกคลิปบ่ได้เมีย เอาแม่นพาโชคมาก็สิได้กั้นใจ ปล่อยให้ เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ
ค่ะ สิปลูกหยังก็ละกาว่าพ่อเซียนนั่น
เอา ปลูกมะพริกมะเขือเนี่ยแหละครับแนวมัน
อืม
ชีวิตประจำวันเฮาเนี่ยนะครับ
อืมทั้งนั้นกับเกลือก็งามเนาะหมู่บ้านนี่เนาะไทย
ครับมันก็ต่อเนื่องกันครับ
ค่ะ
ถ้าซุมนั้นมันได้กินแล้วซุมนี้ก็สิทยอยจั่งซี้นะครับสลับกันไปนะมันสิบ่ได้ขาดตอนนะครับ
อืม แม่นนี่ดอกพ่อเซียนพ่อบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
ครับมะเขือก็แพงครับไปซื้อเดี๋ยวนี้ก็โลละห้าสิบบาทครับ
อืมอืมพ่อเซียนเพิ่นก็ ปลูกผักปลูกหญ้ากินพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักถั่วบักเขือไปซั่นล่ะแม่นบ่พ่อเซียน
ครับก็ได้อยู่ได้กินครับ
อืมบ่บ่ได้ซื้อเขา
ก็ ครับก็เพื่อแผ่พี่น้องป้องปายเลาะบ้านเฮานำนี่แหละครับ กันแบบไปซุปไปแกงไปหยังก็ มันใหญ่มากก็ได้ปันกันกินครับ บ่ได้ซื้อเขา
อืม
ซื้อเขาก็แพง ทั้งผักอีตู่พวกนี้ก็มัดละห้าบาทเดี๋ยวนี้ก็มัดละสิบแล้วครับเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเด้อห้าบาท
อืม ของแพงคือว่าล่ะพ่อเซียนเดี๋ยวนี้ปลูกกินก็ดีคือกัน
ครับ เดี๋ยวนี้ห้าแทบสิบ่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ
ปลูกกินก็ดีคือกันล่ะพ่อเซียน
ครับ
ปลอดสารพิษพร้อม
ครับ ผักอีตู่ก็กำลังงามครับ
อืม
แม่นพระโชคก็เก็บไปเด้อคันแกงปรุงแกงปลาแกงไก่ก็
อืมสิได้เก็บอยู่นั่นแหล้วผักอีตู่เลางามงามพี่น้องเอ้ย
เออเก็บ เก็บเก็บไปแกงได้ครับได้ออมได้
บัดนี้สำหรับหวยฮานอยมื้อนี้เป็นจั่งใดมื้อคืนนี้ เบิ่งบอลโลกดึกอยู่บ่รึมีเวลาฝันอยู่บ่เมื่อคืนพ่อเซียน
อ๋อ เบิ่งบอลคือเก่าครับเมื่อคืนนี้ครับ
อืมคอบอลตัวนี้พ่อเซียนนี่
ก็ บอลครับมักอยู่ มักเบิ่งครับแต่บ่ได้เล่นการพนันหรอกครับมัก
อืม
มักเป็นเชิงกีฬานะครับ
ค่ะ
ว่าคนเอเชียเราก็เก่งอยู่ชนะเยอรมันได้เมื่อคืนครับญี่ปุ่นครับ
อืม
ดีใจนำเขาครับ บ่ได้เล่นการพนันดอกเราก็เชียร์ซื่อๆดอก
ค่ะ
เชียร์ไทยเอเชียนำกัน
อืม
อืมว่าเขาเก่งนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นครับ
บ่มีเวลาฝันตัวนี้เบิ่งบอลดึกพ่อเซียน
เบิ่งบอลหลายคู่ครับเมื่อคืน
อืม
เบิ่ง เยอรมันกับญี่ปุ่นแล้วรอบดึกไปเบิ่ง สเปนนี่ครับบัดนี้ต่อไป
โอ้เสียงฟ้าพ่อเซียนกลางดง
อ่ะข่าวแล้วคุณแม่นพระโชคเลย
เอาเสียงฟ้า เสียงฟ้าฮ้องมาแล้วพี่น้องเอฟ
มาห้องมาแล้ว
ซีค่ะ
มันสิตกหนักอยู่เดะ
ค่ะ
แต่ได้ยินข่าวว่าทางศรีสะเกษทางพุ่นตกหนักอยู่ครับ ทางบ้านเฮาบ่ปานใดทางอำเภอเพ็ญนี่บ่ปานใด
ค่ะ ค่ะ
เอา แนวทางไปเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวฝนสิตกค่ำได้คุณแม่นพระโชค
ฟ้าฮ้องครึ้มๆแล้วพี่น้อง เอฟซีค่ะ
ครับ
ฟ้าฮ้องครึ้มแดดก็บ่มีแล้ว
วันนี้ยี่สิบสี่พยหกห้าเนาะมีแต่น้อยเนาะ
ค่ะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบ่พ่อเซียน
ครับ เฮ็ดเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ตัดกันเลย
ค่ะสำหรับแนวทางของพ่อเซียนมื้อนี้ก็ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เฮ็ดแปลงผักเฮ็ดแล้วว่าสิให้คุณแม่มาโชค เว้าผู้เดียวพุ่นล่ะแต่ว่าก็เอ้า ได้นี่แล้วก็บ่ให้เสียกำลังใจ
ค่ะ
ก็เลยเว้านำ เอฟ ซี นำล่ะคิดฮอด เอฟ ซี อยู่
ค่ะ
ครับ เอ้า มื้อนี้ก็น้อยอย่างเดียว สามตัวก็ให้ไปที่ สามเก้าหนึ่งครับแม่นพระโชค
ค่ะ
สามเก้าหนึ่ง สองตัวก็มี ห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม แล้วก็มีเก้าสองกับเจ็ดหนึ่งตัวกันครับ อีกเทื่อหนึ่งเนาะตัวตัวเด่นเนาะก็คือสามเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็มีห้าเก้าเจ็ดห้ากับเจ็ดสามครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเก้าสองกับเจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวกันครับคุณแม่มาโชว์ก็ซ้ำเก้าครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ พิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดขัดกระพานเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ พี่น้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะ วันนี้ลืมถามเรื่องหวยใหญ่ตัวพ่อเซียนฝันไปมีแนวทางไปหวยใหญ่
มันใหญ่นี่บ่ได้ฝันอยู่ครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
รออีกจากสองสามมื้อก็เนาะพ่อเซียน
ครับผมเอาเอาเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะ
ค่ะ
ปล่อยทีเดียวเลย
เอาโค้งสุดท้ายเธอเดียวโลดค่ะค่ะ
เอาสั้นเนาะครับเนาะครับ แบบ
เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแนวทางหวยรัฐบาลไทยกับพ่อเซียนกลางดงกา รออีกจากสองสามมื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาโค้งสุดท้ายเธอเดียวจบโลดค่ะสำหรับหวยรัฐบาลไทยค่ะก็สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงกาซ้ำเก่าแล้วพี่น้องหาคู่หกคู่เนาะค่ะเนาะค่ะเอาบัดนี้ก็จะบ่รบกวนเวลาแล้วฟ้าก็แหล่มาแล้วอันฟ้าห้องค่ำค่ำค่ำมาแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนกลางดงหลายๆที่สละเวลา
ครับ
คิดค้นแนวทางฮานอยฝากตอน เอฟ ซี ค่ะพ่อเซียน
ครับผม
ค่ะ
ก็
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงยี่สิบสี่พยหกห้าฮานอยเนาะค่ะค่ะตัวเน้นนะของพ่อเซียนกลางดงก็คือสามเก้าหนึ่งตัวขีดเส้นใต้สีแดงคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะค่ะแล้วตัวร่องก็มีห้าเก้ามีเจ็ดห้าเจ็ดสามเก้าสองเจ็ดหนึ่งพี่น้องค่ะส่วนข้างใต้ก็เป็นเบอร์โทรของพ่อเซียนกลางดงละค่ะ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยกับแคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางฮานอยมือนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางตัวเลขมีเข่ามีหลุดพี่น้องคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนทุกครั้งการลงทุนก็มีความเสี่ยงพี่น้องคะค่ะแนวทางตัวเลขขั้นเฮาลงทุนแล้วขั้นได้น้อยหนึ่งแล้วก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อพอได้ใส่ซอยใส่ใจในชีวิตประจำวันแต่ละมือไปก็ยังดีพี่น้องถ้าเฮาเล่นบ่เศร้ามันสิเกียน้องคือว่าพี่น้องคะเพราะว่าแนวทางฮานอยมันก็ออกซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะพอได้กำไรนิดหน่อยก็ทางช่องก็เป็นห่วงทางการเงิน เอฟ ซี ค่ะมื้อใดแนวทางตัวเลขหลุด ทางช่องกะย่าน เอฟ ซี เสียเงินเสียคำน้ำเนาะทางช่องก็เป็นห่วงค่ะพี่น้องค่ะ ก็เตือนกันก็ดีนะพี่น้องค่ะให้กำลังใจกันค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเขามีรุดพี่น้องค่ะ ค่ะก็อย่าลืมว่าแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเลขหกกับเลขเก้าเด้อพี่น้องเด้อค่ะกลับหัวไว้ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยกับพิจารณาค่ะ ท่านใดลงทุนมือแรงก็ขอให้เฮงขอให้ปังแตกสองโตสามโตซื้อน้อยใดก็ให้แตกโป่งปังพี่น้องค่ะ ให้โชคดีมีชัยกันสุขสุคน คลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะฝนไล่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ